สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก็
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการหลับตานะที่รักนะคะ
หลับตานะที่รักอ่ะ
นะคะ วันนี้ก็อยากจะมาเล่าถึงชีวิตของนักเรียนนะคะ
นักเรียนตอนวัย40กว่านะคะ
อ๋อ <laughs> เลยหลักสี่มาก็นะ
อ่า
พอสมควร
เรียนกันรุ่นลูกเป็นยังไงบ้างคะต้องถามจุ๊บก่อนอันนี้กลับมาเรียน
ของจุ๊บเหรอ กลับมารู้สึกว่าเรา สดชื่นขึ้น เพราะเราอยู่แต่กับ <laughs> วัยเด็กๆเนาะ
กลับมาสไตล์เลยสลบ
ก็สลบทุกวันเลย3วัน <laughs> 3วัน 4 วัน
5 วันแล้วดิ
<laughs> นี่อาทิตย์ครบอาทิตย์ละ
เออวันแรกเป็นไงวันแรกนี่จุ๊บ
วันแรกนี่
ไอ้นี่มากเลย
มันมึนอะกับภาษาแล้วก็ปรับตัวเยอะนะ
เป็นไง
เพราะว่า
อ่า
อาจารย์พูดอะไรก็ไม่รู้ เราไม่มีพื้นเรื่องของตัวจีนมาก่อน
อ่า อ่า
ฟังอะไม่เข้าใจก็มึนๆหัวกลับมาก็นอนก่อนดีกว่า
ไม่ไม่ไม่ไออะไรเข้า3 ชั่วโมง2 ชั่วโมงคุณอะ
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ <coughs> แต่ว่า คือ
คือตลกมากเลย
วันแรกที่ไปเรียนนะ
อ่า
มันมี3คาบใช่ไหม
อ่า
2คาบแรกจะเป็นคุณครูที่สอนเกี่ยวกับ เรื่องการอ่านอะไรอย่างนี้นะคะแล้วอีกคาบหนึ่งคาบที่3คาบสุดท้ายเนี่ยจะเรื่องของการพูด
อ่า อืม
ซึ่งพอเราไปเรียนวันแรกอ่ะอาจารย์สอนดีมากอาจารย์2คาบแรกอ่ะเราคิดว่าโอ้โหทำไมอาจารย์สอนดีจังเลยเวลาจบเร็วมากแล้วก็จบปุ๊บอาจารย์ปิดหนังสือแล้วก็ใจเจียนเดี๋ยวเจอกันใหม่
เออ แต่จุ๊กก็เก็บของออกก่อนอาจารย์
เราก็เก็ <laughs> บของออกตามหลังคืออาจารย์ยังเก็บของบนโต๊ะไม่เสร็จเลยนะเราใจเจียนปุ๊บเรารู้แต่คำว่าใจเจียนเดี๋ยวเจอกันใหม่โอเคแต่ก็จบละ <laughs> ออกห้องไปเลย ปรากฏว่ามันมีอีกคาบนึง
เออ
ที่เป็นเกี่ยวกับการพูดแล้วอาจารย์ยังไม่มา
อ่าแต่จุ๊กออกไปแล้วไปนั่งเมาส์อ่ะ
เราออกไปแล้วไป ชวนเพื่อนคนไทยด้วยนะไปนั่งเมาส์กันที่สนามหญ้า
อ่า อ่าอ่า
จนเวลาผ่านไปอีก10นาทีคาบที่3อ่ะจะหมดเวลาอาจารย์คนที่สอน2คาบแรกอ่ะเดินมาเจอที่สนามหญ้าอาจารย์ว่าเธอมันยังไม่หมดเวลานะยังมีอีก1คาบเธอต้องรีบกลับไปเรียนนะปรากฏกลับเรียน10นาทีสุดท้ายอ่ะ
อ่า เอออาจารย์บอกว่า
อาจารย์บอกว่าขาดเรียนนะเพราะว่าเธอขาดเกิน15นาที
อันนี้สำคัญนะเดี๋ยวตอนที่ไปต่อตมไปต่อวีเนี่ยก็จะถามนะว่าอยู่ขาดนะ
นะเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรนี่ต้องรอบคอบนะให้ถี่ถ้วนเนาะ
อืม
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ขาดเรียนนะทั้งที่จริงๆเราตั้งใจเรียนมากเลยนะวันแรก <laughs> กลายเป็นขาดเรียนเลยนะตั้ง50นาทีแน่
<laughs> แล้วเป็นยังไงเรียนแล้ว
ก็ผ่านมาได้3วันวันนี้วันที่4ก็รู้สึกว่าเริ่มปรับตัวได้
อืม
เริ่มฟังอาจารย์รู้เรื่องจากที่วันแรกไม่รู้เลย
อืม
แล้วเขาก็มันเหมือนเราค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ก็ต้องถามพี่จีว่าใช้เวลานานไหมกับการเรียนภาษากว่าจะพูดแล้วเข้าใจสื่อสารได้
อืมใช้เวลาอยู่นะมันใช้เวลาอยู่แหละเออ แต่ว่า เอา ตอนที่ตอนนี้เราจำไม่ค่อยได้แต่ว่าจำได้ตอนที่อยู่ที่เรียนภาษาอังกฤษคือเราต้องบอกเราเรียนคนไทยอะเนาะเราใช้เวลาการเรียนภาษาอังกฤษมา นานมากแต่ว่าเราไม่สามารถพูดได้ เออแล้วเราก็รู้สึกว่าเออไม่ใช่ way ของเราแต่มันมีเหตุให้เราต้องกลับไปเรียนภาษาอังกฤษใช่ไหม
อืม
เราก็จำได้ว่ามีอยู่อ๋อเราใช้เวลาในการฟังเทปเดียวนะเราฟังไป 3 เดือน
อืม อืม ฮะ
ของแจ็คหม่าจำได้เลย
เหรอ
ฟังทุกวันเนี่ย
อืม
ฟังแจ็คหม่าเนี่ยพูด
แล้วเข้าใจเขา
เด้อ จะไม่เข้าใจแหละเออจนเข้าใจจนรู้ว่าอ๋อเขาเป็นชีวิตเขามายังไงเด้อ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 เราก็เลยคิดว่า
อืม อืม
เออมันอยู่ที่ว่าเราตั้งใจอ่ะเออ
เออฟังบ่อย
ฟังบ่อยๆแล้วก็ฟังเทปนั้นอ่ะฟังฟังฟัง
ๆอืม อื
จนนั้นนะฟังเข้าใจแต่ว่าตอนนี้คือปัญหาคือเรื่องพูดละ
ม อืม
อืม
เหมือนเราเริ่ม step จากการฟังก่อนเนาะแล้วค่อยๆอืม
ใช่ใช่ถ้าฟังแล้วมันถ้าฟังได้ สักพักมันจะไอ้นี่ละฟังอาจจะเป็นง่ายที่สุดปะเราไม่แน่ใจ
นะเหมือนเราเรียนจากเด็กๆเนาะที่เราฟังคนนั้นคนนี้พูดเนาะ
อืม อืมใช่ใช่
แล้วเราค่อยๆเรียนเสียงแล้วก็หัดพูด
ใช่ใช่
น่าจะเป็น step ของการเรียนภาษาที่ดีที่สุดคือเริ่มต้นจากการฟังนะ
ใช่ ใช่
อืม
แล้วก็เนี่ยค่ะมาเรียนโทก็
อืม
เวลาสอบก็อาจารย์ก็จะถามว่าตอนนี้เราเรียนภาษาจีนนะอาจารย์ก็จะถามว่าคุณจะใช้อังกฤษหรือคุณจะใช้จีนเงี้ย
อืม อืม
เราก็จะมันจะตีกันนะเนาะมันจะตีกัน
อืม
แบบถ้าอาจารย์แล้วเวลาเราเป้าเก้าเนาะคือเราสอบนะก็จะ concentrate กับสคริปต์เราใช่ไหมก็จะไม่ให้อาจารย์อะถาม
อืม
เพราะคือเราใช้ภาษาอังกฤษใช่ไหมพออาจารย์ถามมาปั๊บเราก็จะสวิตช์เป็นจีน
เนาะ อืม โอ
พอจีนมันก็จะก้ลับมาไม่ได้ไง
เหรอ
เออมันยังไม่เข้าเออมันไม่เข้า
โอ้ใช้เวลาเนาะ อื
แต่ตอนนี้ก็
ม
ก็โอเค
ดีนะสมองมันจะ
ดีขึ้น นั่นอืม
แบบเขาเรียกอะไรนะแบ่งการใช้งานเป็นสองภาคนะ
ใช่ใช่เดินใช่ใช่
อืม
ก็ดีก็ดีมันทำให้เรารู้สึกว่า alert อยู่ตลอดเวลาอยู่เรียนกับเด็กกันนะอ๋อเข้าใจแล้วทำไมก็ชอบกินเด็กกัน
อืม อ๋อ เขาบอกกินเด็กแล้วอมตะ <laughs> แต่ของเรา
แต่เราเรียนกับเด็ก
เราเรียนกับเด็กนะเออใช่เออเราใช้ชีวิตกับเด็กๆวัยรุ่นเนาะมันจะมีความเฟรชชี่เนาะเราเห็น
ไม่ใช่กินเด็กนะอ๋อ อ่า อ่า
ความสดใสความตั้งใจเรียนของเขาเออนี่ชื่นชมอีกอย่างหนึ่งเลยพี่จีกับการสอนของครูที่ไต้หวันนะ
ทำไมคะ
เขามีความตั้งใจในการที่จะสื่อสารกับนักเรียนแล้วพยายามให้นักเรียนอ่ะ รับรู้เรียนอย่างเข้าใจแล้วเอาไปใช้ได้ ให้พูดบ่อยมากอ่ะเออ
เออจนทำให้เราละอายเลยตอนแรกเราก็จะแบบว่าเออซิงซิงทรงๆเรียนไปเออแบบว่าโอเคโอเค
แบบว่า เออ แบบเออไม่ได้ตั้งใจพูดมากเออแต่เขาจะเห็นเราพูดผิดปุ๊บเขาก็จะให้เราพูดอย่างเงี้ยพูดจนกว่าจะพูดถูกอ่ะ
พอเห็นถึงความตั้งใจอ่ะ เห็นความตั้งใจ อ่า
อ๋อ แล้วก็
ก็ดีนะ
นักเรียนในห้องอ่ะไม่เยอะเขาก็เลยจะรู้สึกแบบ ให้พูดทุกคนแล้วก็จับคู่กันพูดเวียนพูดเรียกว่าต้องพูดทุกวันอ่ะจนเรารู้สึกว่าการพูดเป็นเรื่องปกติเราไม่เขินเลยที่จะใช้ภาษาเออไม่ก็ไม่อายเลยที่จะพูดผิด
พูดผิดพูดถูก อืมดีจัง
อืม โอ้ตอนนี้เริ่มรู้สึกไม่อายแล้วนะตอนแรกแบบ <laughs> ไม่กล้าพูดว่ะอะไรเงี้ยนะเออ
คือคิดเยอะไง พอเราผ่านอะไรมาเยอะแยะเยอะแยะเราก็กลัวการผิดการพลาดใช่ไหม
อืม ใช่ใช่อืม
เออเรารู้สึก play safe ตลอดอยู่ใน safe zone ตลอดเลย
อืมอืม
พอมาอยู่อย่างเงี้ยรู้สึกเออ เอาทำไปเถอะอะไรเงี้ยทำไปลองผิดลองถูกแล้วมันจะหา
อืม
way
อืม
ที่ถูกต้องของเราเอง
ไม่ได้กลัวความผิดพลาดแต่กลัวที่จะไม่ได้ความรู้มากกว่าตอนนี้นะกลัวว่าจะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วที่สำคัญคือค่าเรียนแพงไงถ้ามัว
ใช้ภาษาได้ไม่ถูกต้อง อันนี้สำคัญนะเออค่ะ
เออถ้า มัวแต่ อายอายเขินๆนะตาย
เออใช่
อืมตั้งเป้เฉียน
เออนะอายครูไม่รู้วิชา
เตือนนะ อืมอืม
ครูก็ชอบถามว่าไหนมีใครมีคำถามบ้างใครมีคำถามบ้างอะไรเงี้ย
คือคนเอเชียเราไม่ค่อยมีนะ
อืม ไม่ค่อยกล้าถามอืม
คือจริงๆแล้วเราอาจจะมีก็ได้
อืม
แต่เราไม่กล้าถามไม่รู้จะเริ่มคือจริงๆคือเราไม่รู้จะเริ่มต้นถามยังไง
ใช่ อืมจริงๆเราไม่รู้ว่าจะถามอะไรด้วยนะใช่เราไม่รู้ว่า
เออ เราไม่รู้จะเริ่มต้นเอ๊ะยังไงวะอะไรเงี้ย
ยังไงดีอืม
ก็ดีอะรู้สึกว่ามันเป็นการเปิดโลก
อา
เปิดโอ้เรียนกับเด็กด้วยนะ
อืมนี่เราจะถึงกี่โมงดี
อ่ะกี่โมงเนี่ยนี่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 
อ่าเดี๋ยวเรา
เรามีสินค้า
อ่า วันนี้มี
ที่เนี่ยเราไม่ได้มาขายนะ
<laughs> เป็นเรื่องที่เราอยากจะพูดถึงในวันนี้
เรารู้สึกว่าปลื้มปริ่มกับสินค้าตัวนี้มากกับของนี้มากนี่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 
อ่าค่ะ อ่าให้ทายว่ามันคืออะไรอา
มันเป็นแบรนด์ของ
เหมือนหม้ออลาดิน
<laughs> มันเป็นแบรนด์ของไต้หวันเอ้ยใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่
อา
มันเป็นเรียกว่าสินค้าที่ช่วยชีวิตของจุกทุกเช้าเพราะจุกเนี่ยเขาชอบกินข้าวไง
อืม ใช่ตื่นมาจะหิวแล้ว
อืมใช่เขามาถึงตอนเช้าเนี่ย
อืม
เขาถึงข้าวก่อนอันนี้มันคือเป็นหม้อ หุงข้าวแล้วนึ่งด้วย
หม้อเอาไว้อุ่น อาใช่
ซื้อมือสองมา
อา
เหมือนโยโย่งมากก็คือคุ้มกับเงินที่เราเสียไปมากเท่าไหร่รู้ไหมคะร้านมือสองด้วย
คุ้ม อืม อืมร้าน Hard Off เนี่ยปกติไม่คิดว่าจะมีที่ไต้หวันนะเจอที่ญี่ปุ่นนะมาเจอที่ไต้หวันเนี่ย
อ๋
ดีใจมากเลย
อ อืม
ติ๊กตอกติ๊กตอกไม่เกิน1,000อืม
เออน้อยมาก600 บาท
600 บาท
600 เหรียญ 600 เหรียญ
นึ่งได้หุงข้าวได้ต้มได้ตุ๋นได้นะคุ้มมากเลยค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์สำหรับชีวิตนักศึกษา
เออ เออมันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยจริงๆแล้วเราการใช้เงินอย่างคุ้มค่านะเราเนี่ยเราไม่ได้
อืม
พยายามใช้เงินให้อย่างคุ้มค่าอะไรประหยัดได้อะไรที่มันควรจ่ายอะไรไม่ควรจ่าย
อืม อืม
อืมใช่ไหม
สปอนเซอร์จะเข้าไหมคะยังมีอุปกรณ์อื่นที่ขาดอยู่นะ <laughs> เพิ่งได้หม้อหุงข้าวมาเอง
เออรอเลย รอเลย
ค่ะวันนี้ก็เนี่ยนะอุปกรณ์ในชีวิตนะปัจจัย4นะสำคัญมาก
อืม
อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งในปัจจัย4นะคะที่เราจะต้องใช้
เป็นรู้สึกเป็นสินค้าที่เรารู้สึกว่า
อืม
เออคุ้มกับเงินที่เราเสียไปคือเรามี3 คนใช่ไหม
อืม อืม
เอออันเนี้ย
ก็หารกัน <laughs> กินทุกวันนะมื้อเช้ามื้อกลางวัน
ช่วยชีวิต คนละ200 200 อืม
นะอุ่น
เอาข้าวมาอุ่น
อุ่นข้าวได้นึ่งได้ต้มได้
มาต้มได้
ได้ตุ๋นได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วร้อนไวด้วยนะ
เหรอเออดีมากเลยสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วล่ะ
อืม <laughs> นี่เอาแบรนด์เขามาคุยนี่
<laughs>
ยังไม่ได้ค่าโฆษณาเลยนะแต่รู้สึกประทับใจว่าสินค้าที่ไต้หวันเองอะราคาไม่แพง
อ่า
แล้วก็แต่ของกินแพงอะแปลกนะ
เออแพงมากช่วงนี้ผักแพงมากเลยกินไม่ลง
ของกินแพงมาก อืมใช่
กินหมูกินไก่แทนแล้วกัน
<coughs> ผักแพงกว่าหมูไก่ค่ะอืมยอมรับเลยว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอากาศหรือเปล่าเนาะปลูกยากหรือเปล่าเนาะ
อืม ใช่ใช่ใช่
ร้อนมากไปก็ไม่โตเน่าเสีย
อืม อืม
พายุเข้าอะไร
กะหล่ำหัวละร้อยแบบ แพงมากเลย
โอ้ใช่กะหล่ำปลีถุงละ100 บาท
อื กินไม่ลงเลยซื้อก๋วยเสี่ยว
อา บ้านเราหัวละ50 บาทเรายังเอ๊ะจะซื้อไม่ซื้อเลยนะนี่หัวละ100เราก็แบบ
บอกว่ากินไม่ต้องกินผักกินหมูกินไก่แทน
เออ <laughs> โอ้นะกินโปรตีนไปก่อนแล้วกันนะเน้นโปรตีนนะคะโอ้ชอบเต้าหู้ไต้หวันเดี๋ยว10
เออ
นาทีนะอีกนิดนึง
ใช่ดูไต้หวันเราก็ชอบนะอร่อยอร่อยวันหลังนะ
เออเต้าหู้อร่อยอืม
คิดแล้วเห็นอยากจะเอาไปขาย
<laughs> ใครชอบอาหารแบบสไตล์สุขภาพเนาะอาหารเจอะต้อง
<laughs> อาหารเจเจเอออาหารเนี้ยที่ไต้หวันมีแบบเยอะมากมันมีให้เลือกหลากหลายมากเลยเอออร่อย
เยอะมากเลยเนาะอืม ใช่ไว้เดี๋ยวคราวหน้าพี่จีมาเล่าเกี่ยวกับอาหารที่มัน ที่พี่จีพาไปทานอะอะไรนะ
เออ อะไร
หัววัวหัวกัวอะไรนะ
หัวกลัว เอออร่อยนะ
ใช่เออนะคะเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของที่นี่เลย
อืมอืม อืมโอเค
อืมนะคะ ไว้มีโอกาสเราจะมาคุยเรื่องอาหารที่ไต้หวันกันนะคะ
อืม
คลิปนี้ก็ส่งเข้านอนนะวันนี้แต่หัวค่ำเลยนะคะเพราะว่าช่วงเย็นมีงาน
เรามีงานกันเดี๋ยวเราจะไปไทเปกัน
นะคะ ค่ะก็บ๊ายบายล่ะนะคะ เอาความสุขใจจากวันนี้นะคะพี่จีเขาทำอาหารนะถวายพระทุกวันเลยก็เอาบุญมาฝากทุกท่านด้วยสาธุ Good night นะคะใจเจียนใช่ไหมคะ
ฮะ
เจ้าอันเหรอหรืออะไรนะ Good night อะหวันอัน
หวานอัน
<laughs> หวันอันค่ะนะคะสวัสดีค่ะ